สวัสดีครับทุกท่าน ไทอุดรมาแล้วเด้อ นี่อันนี้คือพี่เพชรลองเปิดไฟดูเด้อสำหรับตอนค่ำคืน แต่ไฟยังไม่ได้ใส่หรอกเพราะว่าต้องรอพี่สุดานี่ ตรงนี้ก็ต้นไม้พี่เพชรก็ลองเอามาใส่ดู นี่ส่วนด้านนี้เราก็ ปิดเรียบร้อยแล้วเด้อ นี่เห็นไหม ก็จะเป็นบานเลื่อนแบบนี้นี่ เลื่อนเข้าเลื่อนออก ตรงนี้ก็จะเป็นแนวต้นไม้ที่พี่เพชรจะจัดเด้อ แต่ ตรงนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าพ่อเพิ่งต้องมาเก็บงานกัน เราก็เลยต้องโอเค จัดยังไม่เต็มรูปแบบ คือแค่คร่าวๆเฉยๆ คือมุมตอน มืดๆอีกมุมหนึ่ง ตอนเย็นเด้อ ตรงนี้ก็จะเป็น น้ำพุ พี่โคก็อยู่นู่น อยู่ในรั้วเด้อตรงนี้ก็ รอตกแต่งอีกรอบนึงเด้อ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าเราดูตอนกลางวันเยอะแล้วต้องมาดูตอนเย็นมั่ง ตอนค่ำๆตอนที่เราเปิดไฟเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ อันนี้คือภาพเต็มๆเด้อ นี่ถ้าเราปิด ปิดประตู ปิดหน้าต่างหมดก็จะเป็นทรงนี้เดี๋ยวพี่เพชรปิดบานหนึ่งก่อน นี่อันนี้คือปิดอีกบานหนึ่งเด้อแต่พี่เพชรยังไม่ใส่ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวค่อยใส่ นี่ก็จะเป็นลายประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ พี่เพชรก็ใส่ไฟหนึ่งหลอดเด้อ นี่เพื่อส่องลงมาเวลากลางคืนเรา จะ ใช้ปลั๊กมาอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวให้พี่สุดาทำให้เด้อ แล้วก็เอาไว้เสียบน้ำพุไว้ชาร์จรถไฟฟ้าเราหรือว่า ไว้ชาร์จโน่นชาร์จนี่นั่นแหละ ก็แล้วแต่แล้วแต่ความเหมาะสม ส่วนนี้ก็รถจอดอยู่ตรงนี้พี่เพชรยังไม่ได้เอาเข้าเด้อเพราะว่า เพิ่งรดน้ำต้นไม้พื้นมันยังบ่แห้ง ก็เลยต้อง รอแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวจะเอาขึ้นเข้ามาอยู่ ส่วนฝั่งนี้ก็ จะเป็นไฟ นี่เห็นไหม ไฟแนวอันระเบียงลาเดอร์นี่เด้อ จะมีอยู่สามดวงหนึ่ง สองสามนั่นแหละเราจะเปิดไว้แป๊บเดียว อันนี้คือลองไฟดูก่อน เฉยๆ นี่เห็นไหม ก็ ตัวนี้ก็จะส่องลงมา ลงมามุมนี้เวลาเราเปิดน้ำพุก็จะ เห็นน้ำพุ แบบอีกมุมหนึ่ง อันนี้คือมุมตอนเย็นเด้อ ถามว่าครัวเราเสร็จหรือยัง ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้ เหลือแต่เดินไฟ เดินไฟกับใส่ซิงค์แล้วก็ใส่ท่อน้ำก็โอเคแล้ว ถือว่าจบภารกิจสำหรับครัวเราเด้อ ลงรถก็โอเคกัน เวลาแดดร้อนก็เอารถเข้ามา นี่เข้ามาอยู่ข้างใน จอดตรงนี้ฝนตกก็บ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงเพื่อนเด้อ เพราะว่าเราจะขับเข้ามาจอดตรงนี้นี่ ตรงนี้ก็ หลังคา กันแดดกันฝนได้ กันลมกันแดดกันฝนแต่ตอนนี้รู้สึกว่า เพื่อนจะมืดมาอีกแล้วเพื่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนจะมาไหม ไม่น่ารอดหรอกเพราะว่าตั้งเข้ามาแล้ว โอกาสตกนี่ มีอยู่ เพื่อนนะฮะ นี่ก่อนตะวันจะรับขอบฟ้าเด้อ ตอนนี้ก็ ทุ่มแล้ว ก็ยังแสงยังไม่หมด ก็ยังมีแสงอยู่ เห็นป่ะเพื่อนนะ ส่วนแถบนี้ก็ที่เห็นเป็นดวงๆอ่ะเด้อ ก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์ ที่พี่เพชรเอามา เสียบไว้ตามใต้ร่มไม้เด้อเพราะว่าจะได้เห็นแนว เห็นแนวอัน ถนนเราเผื่อเวลา วันไหนเราออกไป ค่ำๆมืดๆเราจะได้รู้แนวเพื่อนว่าเรามองไกลๆก็ตัวเออตรงนี้มันเป็นแนวนะ แนวถนนเด้อตรงนี้เด้อ เห็นไหม ถ้าเรายืนอยู่ตรงนี้ มองเข้ามาในบ้านแล้วก็สว่างเด้อ หลังบ้านหน้าบ้านก็สว่าง เห็นไหม ก็โอเค ส่วนคลองไส้เป็ดแล้ว ก็ น้ำก็แห้งเหลือนิดนึง นี่รอพรุ่งนี้ เดี๋ยวเรามาตามดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงต่อ โอเคขอบคุณพี่ๆทุกท่านเด้อที่ดูคลิปดูโฆษณาให้พี่นัทกับพี่เพชร แล้วก็เด็กๆของเรานั่นเองสำหรับคลิปนี้ไปก่อนเด้อบ๊ายบาย